คุณชื่ออะไร ผมถามหน่อยว่าคุณน่ะชื่ออะไรฮะชื่ออะไร ไม่บอกอ่ะทำไมไม่บอกอ่ะ บอกหมายเลขทำไม ผมถามว่าคุณน่ะชื่ออะไร มุกนี้แม่งเก่า <sighs> สวัสดีครับทุกคนครับ จริงๆแล้วผมคือนักแข่งเก่าครับ แต่ว่าผมคือนักแข่งเก่า ใช่ วันนี้ผมจะมาโชว์สเต็ปการแข่งรถให้ดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วครับผมอะคือนักแข่งรถที่แท้จริงนะครับ ใช่ผมไปผมไม่ได้ไก่กาอะไรอะไรขนาดนั้นนะครับผมบ่นอะไรของมันวะฮะท่านจริง แน่ดูการแต่งตัวนี่มีถุงมือ safety พร้อมหมวกกันน็อก ตรงนี้นักแข่งแน่นอนครับ นักแข่ง เปิดคลิปได้น่ารักมาก <laughs> ทุกคนจะต้องจดจำผมนะครับ <laughs> อะไรวะ <laughs> ไม่ไหวเลยนะ ผมจะเล่นเกมโดยการใส่หมวกกันน็อกเล่นแล้วก็ใส่ถุงมือเล่นด้วย ผมต้องผมต้องสดขนาดไหนวะ <laughs> โอ้ my god แต่จริงๆนี่ร้อนมากเลยนะเอาจริงร้อนร้อนร้อนจัด นักแข่งแกจริงนะ ทุกคนไม่เชื่อเหรอ ทุกคนไม่เชื่อจริงเหรอ นี่ ปิดหมวกด้วย สดจริง สดขนาดไหนให้ทุกคนคิดดูเอาละกันนะครับ ผมรู้สึกว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมแน่เลยอ่ะ ผมว่านะ โอเค วันนี้เราอยู่ในเกมรถนะครับ ผมจะใช้ถุงมือเล่นนะ ผมพูดตรงๆเลย ผมจะใช้ถุงมือเล่น แค่ใส่หมวกกันน็อกเล่นก็ลำบากแล้วครับ ใส่ถุงมือเล่นนี่ผมว่ายิ่งยิ่งแล้วใหญ่นะ ดูจากทรงแล้วนะ ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ เฮ้ย เกมรถโคตรน่าเล่นอ่ะ แต่ดิจริงๆแล้วผมเป็นพรีเซนเตอร์เกมนี้จริงๆนะ ผมไม่ได้โม้นะครับ จริงๆครับผมเป็นตัวขับนะ ผมเป็นโมเดลนี้ เลิกขี้โม้ได้แล้วเดี๋ยวไม่มีใครฟัง โอเค เราไปขับรถกันเลย อย่าเสียเวลามากมาย Let's go boy โอ้กดยากจริงนะ กดยากจัด
Welcome to the new X R Championship Trial. We are at
โอเคเราแข่งที่เกียวโตนะครับโตเกียวนั่นแหละโตเกียวกับเกียวโตไม่เหมือนกันนะครับ
Tokyo.
ทุกคนอย่าเข้าใจผิดใช่ ผมผมจะเข้าใจผิดแล้วเนี่ยเฮ้ยแต่แบบบังคับยากอะทำไงดีอะทุกคนอยากดูไหม
Three, two, one.
ไปเลย
Let's go!
ได้อยู่อะได้อยู่อะบังคับแบบอ้อผมว่าไม่น่ารอดมาดูจากทรงเลยนี่โอ้ใจเย็นใจเย็นขอที่สองได้ไหมที่หนึ่งก็ได้ขอเป็นที่หนึ่งในหัวใจพี่เริ่มไหมละเนอเอ้ยมาดิมาดิอืมชนนะชนนะครับชนนะครับเงียวเงียวยังไงยังไงดิฟอุ้ยนุ่มนุ่มใจเย็นโอ้โหเบรกเลยอุ้ยโดนชนเกินไปเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเกมนี้สมจริงมากครับมันคือรถรถรถอีหยังเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจมันคือรถอะไรยังไงใจเย็นเพื่อนใจเย็นอืมเก็บอะไรไม่รู้ในตัดบ่นี่เดี๋ยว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 ข้างหน้ามันเลี้ยวข้างหน้ามันเลี้ยวเออได้อยู่ยังอยู่ยังอยู่เออได้อยู่นะเฮ้ยที่สี่ว่ะโหแย่เลยอืมเก็บในตัดมันใช้ยังไงเนี่ยสุดจริงเฮ้ยมันบังคับยากมากเลยอ่ะทำไงดีวะเนี่ย
Keep it up. Right.
E R S system just reloaded.
ที่สามเฮ้ยที่สี่โอ้ขอที่สามอ่าใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนะ โอ้ my god เฮ้ยนี่นี่จริงจังเกินไปเปล่าจริงจังเกินไปเปล่า โอเค ต้องสู้แหละนี่แค่รอบแรกหรอสนามกว้างเกินโอเครอบสองเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ชนชั้นผมเกินไปโอเครอบสองแล้วครับท่านผู้ชมครับ
Overwhelming.
แย่ว่ะไม่ได้ที่หนึ่งเลยดูจาก นี่ผมถึงต้องขั้นแต่งตัวแบบนี้มาแคสเกมนะทุกคนคิดดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็บังคับไม่ได้แล้ว ใจเย็น ไหวหรือเปล่าไม่ไหวก็บอกนะไม่ไหวก็พักก่อนเย้ ในตัดมา ในตัดมา ใจเย็น ปล่อยวิ่ง อืมปล่อยวิ่ง วิ่งเลยครับ ไปปล่อยรัวๆปล่อยรัวๆใจเย็นโอเค อุ้ย ใจเย็น โอเคปล่อยในตัดไฟรัวๆเลยครับ ตัดรัวๆเลยครับท่านผู้ชมครับ เอาแชมป์ เอาแชมป์ได้บัว
Final lap.
โอเครอบสุดท้ายแล้วครับก็ยังที่สี่เหมือนเดิมดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ได้แซง น่าจะไม่ได้แซงแหละ มันไปไกลเกิน ไปไกลเกินกว่าที่เราจะเอื้อมเอื้อมมือถึงอะ ปล่อยไปเลย อืมใจเย็น อืม โอ้ยอย่าอย่าชนโอ้ยชน ไปครับผมไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วครับ อืม ไปครับอีกนิดเดียว เฮ้ยโอ้โหมันมันมาไวมากเลยเกินไปเกมแอบโปรเนี่ย คอมก็โกงเกินอุตส่าห์ทิ้งไกลแล้วมันมาไวมาก โดนโดนทุกดอก คอม อืมไม่ โอ้ไม่ได้เก็บในตัดเลย มันมาแล้ว มันจะแซงผม มันจะแซงผม
Brilliant.
มันแซงผมแล้วที่ห้าว่ะ ว่ะ แย่แล้วจังหวะนี้มึงไปโคตรไวเลยรถผมมันไม่แรงตรงไหนวะฮัลโหล ไม่นะ อ๋อ
So bad.
ที่ห้าครับทุกคนครับ ไม่ คืออะไรงง โอ้โหที่ห้าแย่จังเลยอะค่ะ ก็ได้แค่ที่ห้าอย่างนั้นเลยอยากเป็นที่หนึ่งในใจของเธอครับเอ้ย แต่จริงๆผมก็ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับใช่ป่ะใช่ป่ะครับทุกคนใช่ผมเป็นที่หนึ่งของทุกคนอยู่แล้วครับ ใช่เป็นที่หนึ่งในใจของทุกคนอยู่แล้วใช่ปะต้องใช่แหละ ก็โอเคนะคลิปนี้ผมก็มาเล่นแค่นี้แหละใช่ก็ใช่ก็ก็ประมาณนั้นแหละก็ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างไว้ด้วยนะครับโอเคเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันโอ้ยไม่ได้วะ
Okay.
บ๊ายบาย yeah.